วันนี้อีกวันนะคะกับงานเครื่องคัดถ่านนะคะ ของทางร้านที่เจตลาดไทยเกษตรยนต์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบของงานตัวตะแกรงฉีกนะคะ ตัวนี้ลูกค้า request มาที่ 5 มิล แต่ทีเนี้ยตัว 5 มิลในท้องตลาดนะคะ ตอนนี้ไม่มีมันจะเป็น 5.8 ก็คือเล็กสุดแล้วนะคะ ม้วนก็จะมาเป็นม้วนที่ ม้วนมันจะอยู่ที่60 กว้าง 61 ยาว 610 หรือ6 เมตร 10 ก็จะเป็นแผ่นม้วนมาแบบนี้นะคะ แล้วเราก็มาติดไปที่เครื่องแบบนี้นะคะ ก็ดูโอเคอยู่นะคะ อันนี้ปลายทางลูกค้าคัดถ่านนะคะ คัดถ่านใช้แบบนี้ก็ work ดีนะคะ มันร่วงเร็วดีค่ะ เราจะไม่ค่อยเจอปัญหาเรื่องของการติดเท่าไหร่ สำหรับงานวันนี้ตัวเครื่องคัดถ่านค่ะ ใส่ตัวตะแกรงฉีกนะคะ ตัวตะแกรงฉีกรูเล็กนะคะ ตัวนี้ก็พี่ลูกค้านะคะ เอามอเตอร์นะคะ 3 แรงนะคะ มาจากบ้านให้ใส่นะคะ ก็เป็น ไม่แน่ใจตอนนี้มันพี่เขาบอกว่ามันเป็นไฟ3เฟส ไม่แน่ใจว่าที่เราจะลองได้หรือเปล่านะคะ แต่ถ้าไปใช้หน้างานนะคะ มีผลอะไรยังไงก็แจ้งได้นะคะ สามารถปรับเปลี่ยนมูเล่นะคะ ให้มันตรงตามรอบในเรื่องของการเขย่าได้นะคะ ก็จะมี cover แบบนี้ค่ะสำหรับงานเครื่องคัดถ่านนะคะ ตัวนี้เป็น2ชั้นนะคะ วันนี้เป็น2ชั้นถ่าน เป็นถาดข้างบนจะเป็นตะแกรงนะคะ ใช้คัดตัวถ่าน เห็นพี่หน้างานบอกว่าถ่านที่เผาเป็นพวกไม้เบญจพรรณนะคะ แล้วก็มีความเล็กมีความละเอียดค่อนข้างจะเยอะอยู่ ก็เลยไม่ได้คัดเป็นลักษณะของงานก้อนนะคะ ก็เลยไม่ได้ใส่เมทักใหญ่นะคะ ก็เลยใส่เป็นตะแกรงฉีกตัวนี้ค่ะ ก็ข้างล่างก็จะรับเป็นส่วนงานเศษผงนะคะ ข้างล่างเป็นถาดเรียบค่ะ วันนี้ข้างล่างเป็นถาดเรียบนะคะ ก็ พี่ช่างก็กำลังไล่ยิงส่วนงานตะแกรงนะคะ ตัวนี้ตะแกรงเมื่อนำไปใช้แล้วนะคะ มีปัญหาใดๆนะคะ เราใช้สกรูยิงอะค่ะ ก็จะไม่ยุ่งยากสำหรับการเปลี่ยนนะคะ เมื่อนำไปใช้แล้วนะคะ มีผลใดๆนะคะ ต่อหน้างานนะคะ ก็สามารถแจ้งเพิ่มเติมได้ ไม่ว่าจะปรับเปลี่ยนขนาดของรูตะแกรงหรืออย่างไรนะคะ หรือรอบของการเขย่านะคะ ก็แจ้งกลับมาทางร้านได้นะคะ ก็ จะไปเพิ่มไปลดมูเล่กันนะคะ หรือเปลี่ยนในเรื่องของรูปแบบของตะแกรงได้ค่ะ คือตะแกรงมันจะสามารถเลือกได้ค่ะ เรื่องความโตของรูอะค่ะ ตัวนี้งาน2ชั้นนะคะงานสองชั้นถาด ตัวถาดล่างนะคะเป็นแบบ มีท้องนะคะเป็นแผ่นเรียบนะคะ ก็จะรับพวกเศษนะคะสำหรับพี่ๆนะคะที่ไปทำเครื่อง ไปทำต่อในเรื่องของงานต่อยอดเครื่องอัดถ่านนะคะชั้นล่างก็จะเอาไปสามารถไปทำถ่านอัดแท่งได้เลยค่ะ เนื่องจากความยาวนะคะมาความยาวมาเกินแต่ความกว้างมาไม่พอดีนะคะก็จะมีเรื่องของการต่อนะคะต่อเป็น2ช่วง เพราะว่าตัวนี้เป็นรุ่นของงานถาดเต็ม ตะแกรงเต็มแผ่น120 คูณ 2 เมตร 40แต่วันนี้ตะแกรงมันมาแบบนี้ก็ตัดเป็น2แผ่นนะคะ ตัดเป็น2ชิ้นแล้วก็เดี๋ยวเข้าเสร็จรูปก็จะเป็นเต็มแผ่นเหมือนเดิม ใช้แบบประกบเอาค่ะ ใส่ตะแกรงงานตัวเครื่องคัดเสร็จแล้วนะคะก็จะเป็นลักษณะของ แบบนี้นะคะตัวเต็มแผ่นค่ะ ตัวนี้จะที่แจ้งไปนะคะความกว้าง 1.20 เมตรนะคะความยาว 2.40 เมตรนะคะ ใส่ตะแกรงเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เตรียมไล่เช็คน็อตเพื่อการนำส่งนะคะ กับงานรุ่นบิ๊กนะคะเครื่องร่อนถ่านรุ่นบิ๊กค่ะ ตัวนี้นะคะพี่ช่างก็ทำการอัดจาระบีนะคะที่ตัวถ้วยจาระบีนะคะที่บานพับนะคะตัวนี้ก็จะมี2ตัวนะคะมีตัวที่บานพับนะคะแล้วก็ตัวลูกเบี้ยวนี้นะคะ ก็จะมีอยู่2ถ้วย แล้วก็ส่วนตัวลูกปืนตุ๊กตาขาตั้งนี่ก็ใช้เป็นตัวอัดค่ะ อัดเข้าไปนะคะก็จะมี2ตัวที่ต้องสี่ตัวทั้งหมดแล้วก็ ลูกปืนตุ๊กตา2ตัวแล้วก็ถ้วย2ถ้วยนะคะเกี่ยวกับงานของตัวอัดจาระบีค่ะ ตุ๊กตา3ตัวอ๋อพี่บาสบอกว่ามีตุ๊กตา3ตัวตรงนี้ตัวหนึ่งจะลืมไป ตัวตรงมูเล่1ตัวแล้วก็ตรงตัวจับลูกเบี้ยวนี่มี2ตัวจะมี3ตัว โอเค พอดีพี่ลูกค้าให้มอเตอร์3แรงมานะคะอันนี้เราก็ทำในส่วนของการ test โครง body นะคะให้มันไปใช้งานได้จริงนะคะก็เพื่อที่จะให้ลูกค้านะคะ ดูว่ามันเดินงานได้นะคะเราก็ไม่มีข้อผิดปกติใดๆนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้แต่ตัวนี้พอดีว่ามันเป็นมอเตอร์ตัวงาน หนึ่งแรงตัวเก่าอะค่ะ แล้วก็มันถ้าปกติแล้วหนึ่งแรงใช้ได้นะคะหนึ่งแรงของยี่ห้อมิซูนะคะ ก็จะแรงกว่านี้นะคะ torque มันจะกำลังมันจะดีกว่านี้ ตัวนี้มันเก่าแล้ว ก็ตรงนี้เราเอามา test เพื่อทำการเดินเครื่องเดินระบบเฉยๆนะคะ ก็จะเป็นตัวหนึ่งแรงค่ะ มันก็จะเอื่อยๆหน่อยเดี๋ยวเขาไปใส่ของพี่เขามันสามแรงมันก็จะโอเค